เอวา ชื่อชุด ทิพยาภรณ์ยุทธนา แปลว่า อาภรณ์แห่งเทพนักรบ แรงบันดาลใจในการออกแบบชุด ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณ ผสมผสานกลิ่นอายของนักรบในวรรณคดีไทยที่มีความสง่างาม แข็งแกร่ง และเปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี ตัวชุดใช้ลวดลายสีแดงและทองอร่าม แสดงถึงความมั่งคั่งและความกล้าหาญ ส่วนประกอบต่างๆ เช่น หัวไหล่ตั้ง คาดอก และลวดลายบนผ้าหน้านาง สื่อถึงเกราะนักรบที่ถูกประดิษฐ์อย่างประณีตด้วยหัตถศิลป์ไทย อาวุธที่ถือคือหอก ตอกย้ำบทบาทของหญิงนักรบที่ไม่เพียงงดงาม แต่ยังกล้าหาญและทรงพลัง สะท้อนถึงคุณค่าของผู้หญิงไทยในอดีต ที่สามารถทั้งปกป้องและสืบสานวัฒนธรรมไทยได้อย่างสง่างาม